แสงไฟขนาดไม่เกินสี่สิบแรงเทียนที่สว่างอยู่เหนือเพดาน ส่องให้เห็นร่างของชายฉกรรจ์สามคนนั่งพิงผนังห้องอยู่ด้วยท่าทางอิดโรย เสื้อและกางเกงถูกถอดออกจากร่างกายจนหมดสิ้น และเป็นที่น่าสังเกตว่า ทั้งสามคนจ้องสายตามองลงไปที่อวัยวะเพศของตัวเอง ซึ่งขณะนี้หดจูจนกระทั่งทุกส่วนของมันราบเรียบกับผิวหนังจนมองดูคล้ายๆกับอวัยวะเพศดังกล่าวถูกดึงกลับเข้าไปในช่องท้องหมดแล้ว ห่างออกไปจากผนังห้องที่ทั้งสามคนนั่งพิงอยู่นั้นเพียงเล็กน้อย เจ้าเดือง อดีตนักรบเวียดนามเหนือซึ่งถูกเต็มดวงโชติรัศมีจี้ด้วยหัวแหลงไฟฟ้าจนกระทั่งไอ้จูขาดออกจากกัน นอนหายใจพะงาบพะงาบ คล้ายกับคนกำลังจะหมดลม อวัยวะเพศที่ถูกจี้หลุดออกไป มีรอยไหม้เกรียมไปหมด และแทนที่หมอแดเนียนจะทำบาดแผลให้ เขากลับใช้ทิงเจอร์ราดบาดแผลซ้ำลงไปอีก เล่นเอาเจ้าเดืองซึ่งถึงจะแข็งใจขนาดไหนก็ตามต้องแหกปากร้องออกมาลั่นอุโมงค์แล้วสิ้นสติสมปดีไปด้วยความเจ็บปวดอีกครั้งหนึ่ง ส่วนลูกน้องที่โดนหลอกเข้ามาในอุโมงค์ใต้ดินถูกหมอแดเนียนเอาสารอะเกไนผสมเครื่องดื่มให้กินเพื่อทดลองประสิทธิภาพของสารเคมีเป็นหนสุดท้าย และพร้อมๆกันนั้น หลังใหญ่โพกลางหัวหน้าแก๊งตัดผ้าใบรถบรรทุกที่โดนหมอแดเนียนฉีดสโคโฟลามีนบังคับสมองให้สารภาพความจริง เพราะสงสัยว่า หลังจะเคยอยู่กับนายนฤนาถก้องธรณีมาก่อน แต่ปรากฏว่า ก่อนที่หลังจะโดนฉีดยา หัวหน้าแก๊งตัดผ้าใบรถบรรทุกได้เอียงคอไปกัดกระดุมที่เย็บติดเอาไว้บนหัวไหล่เสื้อทั้งสอง กลืนกินเข้าไปเม็ดหนึ่งเสียก่อน และก็เป็นที่น่าอัศจรรย์ใจนัก เพราะแทนที่หัวหน้าแก๊งตัดผ้าใบรถบรรทุกจะตอบคำถามตามข้อมูลที่หมอแดเนียนรู้มา เจ้าลังกลับตอบด้วยคำพูดที่แตกต่างกับความจริงอย่างชนิดหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียว แต่แล้วหมอแดเนียนก็ค้นพบเครื่องแจ้งทิศที่นายทรงวิทย์เลี่ยมเลิศ หัวหน้า ซี ไอ เอ ซ่อนเอาไว้ในหัวแหวนของเจ้าลังเข้าอย่างบังเอิญ เสี่ยวิชัยซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิดที่ใช้ในการจารกรรม ได้ตรวจสอบดูก็ปรากฏว่า เครื่องแจ้งทิศซึ่งใช้แบตเตอรี่แห้งเกิดช็อตเสียก่อน จึงทำให้ผู้กองชัยธวัฒน์และอิมดาว ซึ่งทำหน้าที่ติดตามสัญญาณจากเครื่องแจ้งทิศ ไม่สามารถจะจับทิศทางของเจ้าหลังได้ แผนการทั้งหมดของ ซี ไอ เอ จึงพังคลืนลงอย่างช่วยเหลือไม่ได้ จากนั้นเจ้าลัง ซึ่งสลบด้วยฤทธิ์ยาสโคโฟลามีนก็โดนหามเข้าไปขังรวมกับลูกน้องของเจ้าเดือง แล้วถูกหมอแดเนียนเอาสารไอเกไนผสมเครื่องดื่มให้กิน จนกระทั่งเครื่องเพศหดจูราบเรียบติดกับผิวหนังอยู่ในขณะนี้ ลัง ซึ่งพอฝืนจากฤทธิ์ยาขึ้นมาก็พบว่าร่างกายตัวเองเปลือยเปล่าอยู่ในห้องขัง และพอเห็นเครื่องเพศตัวเองผิดปกติไปเช่นนั้นก็แทบจะกลั้นใจตายให้มันรู้แล้วรู้รอดไป เอ๊ะ พวกหรือเป็นแบบเดียวกับอ้วกเหมือนกันหรือวะนี่ พอหันไปเห็นลูกน้องเจ้าเดืองสองคนที่นั่งทอดอะไรตายอยากอยู่ข้างๆ หัวหน้าแก๊งตัดผ้าใบรถบรรทุกก็เอ่ยถามด้วยความแปลกใจ ครับพี่หลัง ลูกน้องเจ้าเดืองคนหนึ่งซึ่งคุ้นหน้าหลังเป็นอย่างดีเพราะเคยเห็นหัวหน้าแก๊งตัดผ้าใบรถบรรทุกในบ้านนายนฤนาถก้องธรณีบ่อยๆ เอ่ยตอบขึ้นมาด้วยน้ำเสียงหมดอะไรตายอยากในชีวิต อ้วสลบ อ้วไม่รู้เรื่อง หรือสองคนเห็นเหตุการณ์อะไรหรือเปล่าวะ ไอหัวแดงย้อนถามขึ้นมาอีกอย่างชนิดแทบไม่หายใจ ผมเห็นพี่โดนฉีดยา เดี๋ยวพี่หลังก็ถูกหามเข้ามาในห้องขัง ต่อจากนั้นไอ้คนที่มีรูปร่างหน้าตาเหมือนกับพี่หลังก็เอาเป๊ปซี่มาให้พวกผมและพี่ดื่มคนละแก้ว และพร้อมกับถอดเสื้อผ้าพวกเราออกหมด ผมเผลอตัวนอนหลับไป พอตื่นขึ้นมามันก็หดแบบที่พี่เห็นนี่แหละครับ ลูกน้องเจ้าเดืองเล่าเหตุการณ์ให้หลังฟังอย่างละเอียดถี่ถ้วน เล่นเอาหัวหน้าแก๊งตัดผ้าใบรถบรรทุกเสียวูบไปตลอดไขสันหลัง เพราะลองรูปการมันดำเนินไปแบบนั้นก็แสดงให้เห็นว่า บัดนี้ตัวเขาเองและลูกน้องเจ้าเดืองโดนหมอแดเนียนเอาสารอากินายให้กินซะแล้ว หัวใจหล่นวูบไปอยู่ที่ตาตุ่ม กิตติศัพท์ของโลกจูที่โด่งดังไปทั่วประเทศนั้น มันก็สร้างความสยองใจให้กับผู้ชายทุกคนจนขวัญหนีดีฟออยู่แล้ว เพราะอยู่ดีๆก็เสือกหมดสมรรถภาพทางเพศ แล้วแถมไอ้จูก็หดหายลงไปจนกระทั่งไม่เหลือแต่ตอแบบนี้ด้วยแล้ว มันก็เล่นเอาหัวหน้าแก๊งตัดผ้าใบรถบรรทุก หมดอะไรตายอยากขึ้นมาทันที สายตาเหลือบมองดูอาวุธที่พระเจ้าประทานมาให้ตั้งแต่เกิดแล้วอยากจะกลั้นใจตายให้รู้แล้วรู้รอดไป แต่ก็เป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น ต่อมา พอควบคุมสติสัมปชัญญะของตัวเองได้ ลังก็เริ่มเรียบเรียบเคียงเคียงถามลูกน้องเจ้าเดืองถึงเหตุการณ์ต่างๆในขณะที่โดนจับเข้ามาในอุโมงค์ใต้ดินทันที สิ่งที่หัวหน้าแก๊งตัดผ้าใบรถบรรทุกต้องการรู้ที่สุดในเวลานั้นก็คือที่ซ่อนสารเคมี ซึ่งตัวเองรับจ้าง ซี ไอ เอ เข้ามาค้นหาด้วยเงินจำนวนมหาศาล รูปการที่เกิดขึ้นทำให้หลังมั่นใจว่า ขณะนี้ตัวเขาเองถูกพามาขังในห้องทดลองสารเคมี ซึ่งอาจจะเป็นที่ซุกซ่อนของเจ้าสารมหาปลัยนั้นเอาไว้ด้วยก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกัน ร่างอันสลบสลายของเดือง ทำให้หลังต้องขยับตัวเคลื่อนเข้าไปดู ยังไม่ทันจะปฏิบัติอะไรต่อไป เจ้าสิงห์ ลูกน้องคนสนิทของเสี่ยวิชัยซึ่งเป็นคนไปจี้ตัวออกมาจากไร่กลางดงก็หอบเสื้อผ้ากองเบลเลอร์ โยนลอดซี่กรงเหล็กเข้ามาให้กลางห้อง พร้อมกับพูดออกมาด้วยสีหน้ายิ้มยิ้ม เสื้อกางเกงของพวกมึง ใส่ซะด้วย ไอ้ห่าโตเป็นควายยังเสือกนอนแก้ผ้า ทุเรศชิบหาย ไอ้ลัง มึงนี่ไม่แดงเฉพาะหัวอย่างเดียวนี่มา ไอ้ห่า ฝอยขัดหม้อของมึงก็แดงแจ๊ดไม่แผลเส้นผมทีเดียวเลยนะโบย อย่างงี้เอาไปออกงานวัด รับรองเก็บค่าดูได้จมหูเลย นี่โบย ยาแก้อักเสบของไอ้เดือง ยาทาแผลด้วย ถ้าพวกมึงไม่อยากให้ไอ้เดืองมันตายเหม็นเน่าในห้องขังก็ต้องรักษาพยาบาลบาดแผลมันด้วย สองสามประโยคสุดท้ายเจ้าสิงห์พูดด้วยน้ำเสียงห้วนๆ ใบหน้าที่ยิ้มละไมเปลี่ยนเป็นเยเกอย่างปัจจุบันทันด่วน และนอกจากนั้นก็ยังมีอาการไอแคกๆสามสี่ครั้งติดต่อกัน มือทั้งสองข้าง ลดลงไปกดของตัวเองอยู่ไปมา แต่ไม่มีเสียงลอดออกมาจากลำคอแม้แต่แอะเดียว หลังและลูกน้องเจ้าเดืองตรงเข้ามาหยิบชุดเครื่องแต่งกายไปนุ่งชุลมุนวุ่นวายไปหมด หัวหน้าแก๊งตัดผ้าใบรถบรรทุก พอสวมกางเกงเรียบร้อยแล้วก็หยิบเสื้อขึ้นมาพิจดูตรงไหล่ด้านขวาแวบหนึ่ง กำลังใจเริ่มดีขึ้นเมื่อเห็นกระดุมยังคงเหลืออยู่อีกหนึ่งเม็ด อันแสดงให้เห็นว่า ถึงแม้หมอแดเนียลจะเอาเสื้อและกางเกงของเขาไปตรวจค้นอย่างละเอียดถี่ถ้วนขนาดไหนก็ตาม มันก็ยังไม่สามารถที่จะพบความผิดสังเกตของกระดุมปริศนาเม็ดนั้นได้ เพราะถ้ามองกันอย่างผัดผาด กระดุมของเสื้อดังกล่าวมันก็คือกระดุมธรรมดาธรรมดานั่นเอง แต่สิ่งที่บรรจุอยู่ข้างในมันกลับเป็นตัวยาต่อต้านยาบังคับสมองที่ใช้ได้ผลมาแล้วในวงการสายลับทั่วโลก มันคือตัวยาที่มีชื่อเป็นรหัสว่าแอนตี้สโคโฟลามีน ที่ ซี ไอ เอ ได้คิดค้นขึ้นมาต่อต้านยาบังคับสมองโดยเฉพาะ ด้วยการนำตัวยามาบรรจุอัดแน่นอยู่ในกระดุม แล้วเย็บติดกับไหล่เสื้อเอาไว้ทั้งสองข้างโดยให้อยู่ในตำแหน่งที่พอเอียงหน้าลงไป ริมฝีปากก็จะสัมผัสกับกระดุมพอดิบพอดี เรียกว่าสามารถใช้ฟันกัดกระดุมกลืนเข้าปากโดยไม่ต้องใช้มือหยิบแต่อย่างใด และพอผิวนอกกระดุมของตัวยาซึ่งออกแบบสร้างเป็นพิเศษ ที่จะทำปฏิกิริยากับน้ำย่อยอาหารโดยเฉพาะ ก็จะละลายในทันทีทันใด ต่อจากนั้น อำนาจของยาก็จะไปบังคับสมองให้ต่อต้านยาฉีดของฝ่ายตรงกันข้ามทันที ในขณะที่สวมเสื้อ หลังก็ลอบสังเกตดูอากัปกิริยาของเจ้าสิงแวบหนึ่ง ต่อจากนั้นก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนัก เพราะรู้ดีว่าอาการดังกล่าวเป็นอาการหิวยาเสพติดอย่างรุนแรงที่ตัวเขาเองเคยพบเห็นอยู่เป็นประจำทั้งในและนอกคุก ตั้งแต่คลุกคลีหากินอยู่กับพวกมิจฉาชีพนานาชนิด พอเสี้ยนยาเต็มที่ขึ้นมา เจ้าสิงห์ก็หมดแรง ถึงกับคลานเข้าไปที่แป้นโทรศัพท์ กว่าจะหยิบปากพูดกรอกเสียงลงไปได้ ก็ทุลักทุเลเอาการ เสีย ผม ผมต้องการเฮโรอีน ของผมหมด ขอ ขอผมด่วนด้วยครับ แต่บัดดลนั้นเอง ลำโพงซึ่งติดอยู่กับผนังอุโมงค์ใต้ดินก็ส่งเสียงกังวานออกมากลบเสียงโทรศัพท์ที่เจ้าสิงห์กำลังพูดอยู่นั้นจนหมดสิ้น เปิดสวิตช์ลูกกรงเหล็กช่องทางเข้า เราจับพวกสะกดรอยหมอแดเนียลได้สองคน เตรียมห้องขังเอาไว้ด้วย จบตอนที่ สี่สิบสาม แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ